เมื่อความรักกลายเป็นอาวุธ เสียงไซเรนที่แหลมพรึดดังก้องทำลายความเงียบก่อนรุ่งสางในเบเวอร์ลีฮิลส์เวลา 4:23 น.ของวันที่ 8 ธันวาคม 2024 แสงสีแดงและน้ำเงินเต้นระยิบระยับสะท้อนหน้าต่างคอนโดมิเนียมราคาหลายล้านดอลลาร์ ขณะที่รถตำรวจหลายคันมุ่งตรงมาที่โอลิมปิกแกรนด์เรสซิเดนต์หนึ่งในที่อยู่อาศัยสุดพิเศษที่สุดของ LA ประตูห้องชุด 2847 แขวนหลุดบานพับอย่างน่าสยดสยองไม้แตกกระจายเกลื่อนพื้นหินอ่อนอิตาเลียนรอยเลือดสีแดงเข้มทอดยาวจากทางเข้าผ่านห้องนั่งเล่นสีขาวสะอาดสะอ้านไปยังห้องน้ำใหญ่ เหมือนเส้นทางขนมปังแห่งความตายที่เล่าเรื่องราวของความรุนแรงและความสิ้นหวัง เจ้าหน้าที่มาร์ติเนสคนแรกที่เข้าที่เกิดเหตุเดินตามรอยเลือดด้วยอาวุธ พร้อมยิงคาดว่าจะเจอเหยื่อคนรวยอีกคนที่ถูกบุกบ้านปล้น แต่สิ่งที่เขาพบกลับทำให้เขาขวัญผวาไปอีกนานแสนนาน ในมุมห้องน้ำมีผู้หญิงอินเดียสวยสะพรั่งอายุต้นๆ 20 นั่งอยู่สารีสีแดงสำหรับงานแต่งที่เคยงดงามของเธอขาดวิ่นและเปื้อนเลือดปักลายทองอันประณีตตอนนี้เปื้อนคราบเลือดสีแดงเข้ม ดวงตาดำสนิทของเธอจ้องว่างเปล่าไปข้างหน้าด้วยสายตาว่างโหวงของคนที่เห็นอะไรมากเกินไป แต่สิ่งที่ทำให้มาร์ติเนสชะงักคือภาพถ่ายงานแต่งหลายสิบใบกระจายรอบตัวเธอทุกใบถูกกรีดด้วยมีดอย่างเป็นระบบใบหน้าที่มีความสุขของเจ้าสาวและเจ้าบ่าวถูกคว้านออกอย่างแม่นยำเหลือเพียงภาพที่ว่างเปล่าไร้วิญญาณ และในมือที่เปื้อนเลือดของเธอกับมีดครัวยาว7 นิ้วใบมีดยังมีเลือดหยด เธอไม่ใช่เหยื่อเธอคือฆาตกร มีราควรจะเป็นเจ้าสาวอินเดียที่สมบูรณ์แบบ นักสืบจะบอกนักข่าวในภายหลัง แต่กลับกลายเป็นฆาตกรที่สมบูรณ์แบบแทน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องการฉ้อโกงตรวจคนเข้าเมืองธรรมดา นี่คือเรื่องที่ว่าความรักเมื่อถูกบิดเบี้ยวด้วยการหลอกลวง และความสิ้นหวังสามารถเปลี่ยนคนที่บริสุทธิ์ที่สุดให้กลายเป็นสิ่งที่จำไม่ได้ เพื่อเข้าใจว่าทำไมนักศึกษาคอมพิวเตอร์ไซจากบาร์กลีย์ที่ฉลาดล้ำจึงกลายเป็นฆาตกรที่เปื้อนเลือดเราต้องย้อนกลับไป 18 เดือนที่จุดเริ่มต้นของฝันร้ายนี้ จริงๆ ไม่ใช่ด้วยความรุนแรงแต่ด้วยความหวัง มีราคุปตาคือทุกอย่างที่พ่อแม่เธอฝันไว้เมื่อนึกถึงอนาคตของลูกสาวในอเมริกาตอนอายุ 23 เธอมีสติปัญญาคมกริบที่ทำให้อาจารย์ต้องหันมอง และความมุ่งมั่นเงียบๆที่พาครอบครัวฝ่าความยากลำบากชั้นกลางในมุมไบมาหลายทศวรรษ พ่อของเธอทำงานวันละ 16 ชั่วโมงเป็นที่ปรึกษาไอทีแม่สอนภาษาอังกฤษในโรงเรียนแถวนั้น และทั้งคู่ใช้เงินเก็บทั้งชีวิตเกือบ 200,000 ดอลลาร์ส่งลูกสาวที่เก่งกาจไปเรียนที่ UC บัคลีย์ หลักสูตรคอมพิวเตอร์ไซโหดหิน แต่มีราทำได้ดีเธอเขียนโค้ดถึงตี 3กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับความมุ่งมั่นรักษาเกรดเฉลี่ย 3.9 ขณะทำงานพาร์ทไทม์ที่หอสมุดมหาวิทยาลัย บริษัทในซิลิคอนวัลเลย์เวียนเหมือนเหยี่ยวสัญญาว่าจะให้เงินเดือนเริ่มต้น 6 หลักและหุ้นที่อาจทำให้เธอเป็นเศรษฐีก่อน 30 แต่ในเดือนมีนาคม 2024 ความฝันอเมริกันเริ่มพังทลายผลลอตเตอรี่วีซ่า H1B ออกมาไม่ติดแม้เกรด Perfect Internship ชื่อดัง และข้อเสนองานจากบริษัทเทคใหญ่ 3 แห่งรัฐบาลสหรัฐก็เหมือนโยนเหรียญตัดสินอนาคตเธอว่าไม่คุ้มเสี่ยง วีซ่านักเรียน F1 ของเธอจะหมดอายุใน 6 เดือน และถ้าไม่มี H1B เธอต้องกลับอินเดีย การโทรหาพ่อแม่ที่มุมไบนั้นสะเทือนใจเสียงพ่อสั่นเครือขณะอธิบายผลกระทบพวกเขาจำนองบ้านเพื่อจ่ายค่าเล่าเรียน ถ้าเธอกลับไปโดยไม่มีเงินเดือนอเมริกันที่สัญญาไว้ทุกอย่างจะหายไป แม่ร้องไห้เบาๆอยู่ข้างหลังความเสียสละ 25 ปีหายวับในคำตัดสินของรัฐบาลครั้งเดียว นั่นคือตอนที่ปริยาเข้ามาหาเธอในงานประชุมสมาคมนักเรียนอินเดียเดือนเมษายน มีทางแก้ทุกอย่างนะ ปริยากระซิบขณะกินซาโมซาที่วัดในมหาวิทยาลัย ลูกพี่ลูกน้องฉันทำเมื่อปีที่แล้วแต่งงานกระดาษกรีนการ์ดการันตี 20,000 ดอลลาร์ปัญหาทุกอย่างหายไป เครือข่ายฉ้อโกงการแต่งงานนั้นซับซ้อน ทำงานจากสำนักงานธรรมดาธรรมดาในอาทีเซียหัวใจของลิตเติ้ลอินเดียใน LA คนกลางที่เรียกตัวเองว่าลุงชามาจัดการแต่งงานแบบสะดวกมาเกิน 5 ปีการตั้งค่าทำได้สง่างามเชื่อมนักเรียนอินเดียที่กลัวถูกเนรเทศกับมืออาชีพอินเดียที่ต้องการกรีนการ์ด เป้าหมายของมีราคืออรชุนมันโฮตราอายุ 29 ผู้ก่อตั้งสตาร์ทอัพฟินเทคที่มูลค่า 2 ล้านดอลลาร์ตามที่เครือข่ายบอกอรชุนต้องการการแต่งงานแบบจัดให้อย่างสิ้นหวังเพื่อสนองพ่อแม่หัวโบราณในเดลีที่ขู่จะตัดขาดถ้าเขาไม่แต่งงานเร็วๆนี้ สิ่งที่เครือข่ายบอกมีราเป็นเรื่องโกหกสิ่งที่บอกอรชุนก็โกหกเช่นกันแต่คำโกหกที่อันตรายที่สุดคือคำโกหกที่เราบอกตัวเอง กระบวนการจับคู่คือผลงานชิ้นเอกของการทางวัฒนธรรมเครือข่าย สร้างประวัติครอบครัวปลอมให้ทั้งมีราและอรชุนภาพถ่ายที่แต่งเติมหมู่บ้านบรรพบุรุษปลอมและดวงชะตาที่เข้ากันสมบูรณ์แบบ การพบกันครั้งแรกจัดที่วัดฮินดูมาลิบูช่วงเทศกาลดิวาลี มีราสวมเครื่องประดับทองของแม่ที่ส่งมาจากมุมไบเป็นพิเศษ อรชุนมาด้วยสูทสั่งตัดถือของหวานเบงกอลดูเป็นหนุ่มโสดสำเร็จรูปทุกประการตามที่ครอบครัวบรรยาย ทั้งคู่ไม่คาดคิดว่าจะมีประกายไฟฟ้าฟู่ระหว่างการสนทนาครั้งแรก ใน 6 เดือนสิ่งที่เริ่มจากบทสนทนาที่เขียนไว้ล่วงหน้ากลายเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ไม่เคยคาดหมายการแชท WhatsApp ยืดยาวเกินเที่ยงคืนจากข้อความสุภาพรู้จักกันกลายเป็นการคุยลึกซึ้งเรื่องความฝันความกลัวและความเหงาของการสร้างชีวิตไกลบ้าน การไปวัดกลายเป็นเดทจริงๆ การวิดีโอคอลครอบครัวกลายเป็นโอกาสแชร์มุกส่วนตัวภาพถ่ายคู่รักปลอมที่ถ่ายเพื่อตรวจคนเข้าเมืองจับภาพรอยยิ้มจริงเสียงหัวเราะจริงและแสงเรืองรองที่ไม่อาจปฏิเสธของคนสองคนที่ตกหลุมรักกันโดยไม่ตั้งใจ งานแต่งในเดือนตุลาคม 2024 อลังการพิธี 100,000 ดอลลาร์ที่วัดมาลิบูแขกกว่า 300 คนนักแสดงบอลลีวูดและรายละเอียดแท้จริงพอจะหลอกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองที่สงสัยที่สุด มีราดูเปล่งปลั่งในสารีสีแดงของยายและอรชุนยิ้มไม่หยุดขณะเดินรอบกองไฟศักดิ์สิทธิ์สาบานด้วยภาษาสันสกฤตที่รู้สึกจริงกว่าสิ่งใดในความสัมพันธ์ปลอมของพวกเขา สิ่งที่ทั้งคู่ไม่รู้คือการแต่งงานปลอมที่สมบูรณ์แบบของพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่มืดมิดกว่านั้นมาก เครือข่ายจัดพิธีแบบนี้มา 4-7 ครั้งใน 5 ปีสร้างรายได้กว่า 50 ล้านดอลลาร์ และทุกคู่ที่ได้กรีนการ์ดสำเร็จล้วนหายตัวไปอย่างลึกลับ ภายในไม่กี่เดือนหลังได้สถานะถูกกฎหมาย ขณะที่ช่างภาพจับภาพจูบแรกของสามีภรรยามีราและอรชุนไม่รู้เลยว่าพวกเขาเพิ่งเซ็นใบอนุญาตตายของตัวเอง คืนนั้นในห้องฮันนีมูนที่เบลลียูโฮเทลอรชุนมองตาของมีราแล้วกระซิบคำที่เปลี่ยนทุกอย่าง ฉันรู้ว่านี่ปลอมแต่ฉันกำลังตกหลุมรักเธออยู่ดี เกมที่อันตรายที่สุดคือการเล่นกับอารมณ์จริง ห้องฮันนีมูนที่เบลลียูโฮเทลคือสวรรค์ของผ้าปูไหมและแชมเปญแต่บทสนทนาที่เกิดขึ้นในกำแพงนั้นจะทำลายโลกสองใบที่สร้างบนคำโกหก อรชุนนั่งขอบเตียงขนาดคิงมือสั่นขณะมองมีราที่ยังสวมเครื่องประดับแต่งงานทองกำไลสะท้อนแสงจันทร์ที่สาดผ่านหน้าต่างจากพื้นจรดเพดาน ฉันมีอะไรต้องบอก เขากระซิบเสียงแทบไม่ได้ยินเหนือเสียงจราจรซันเซ็ตบูเลวาร์ดที่ไกลออกไป ฉันก็จ้างพวกเขามาเหมือนกัน โลกของมีราพลิกคว่ำเครือข่ายไม่ได้แค่หาเจ้าบ่าว สิ้นหวังให้เธอแต่หาลูกค้าสิ้นหวังสองคนมาชนกันอย่างสมบูรณ์แบบ เรื่องราวของอรชุนทะลักออกมาเป็นเสียงพ่อแม่ในเดลีขู่ตัดขาด ถ้าเขาไม่แต่งงานกับสาวอินเดียที่เหมาะสมก่อนอายุ 30 ธุรกิจครอบครัวมูลค่า 50 ล้านดอลลาร์ที่แขวนอยู่บนเส้นด้ายมรดกที่จะหายไปถ้าเขาเลือกความรักเหนือประเพณี พ่อให้คำขาดเมื่อ 6 เดือนก่อน อรชุนเล่าต่อเสียงสั่น แต่งงานหรือเสียทุกอย่างฉันคิดว่าจ้างนักแสดงมาจัดพิธีแต่งงานแบบดั้งเดิมไม่เคยคิดเลยว่า เขาชี้ไปมาระหว่างทั้งคู่ ไม่เคยคิดว่าจะตกหลุมรักจริงๆ การเปิดเผยค้างอยู่ระหว่างทั้งคู่เหมือนสะพานที่ไม่แน่ใจว่าจะข้ามได้ ทั้งคู่เข้าสู่การจัดฉากนี้ด้วยการหลอกลวงที่คำนวณไว้แต่ระหว่างไปวัดและโทรดึกระหว่างภาพครอบครัวปลอมกับเสียงหัวเราะจริงบางสิ่งที่แท้จริงเบ่งบานในสวนเทียมของความรักปลอม มีราเอื้อมจับมือเขามือเธอเองก็สั่น แล้วเราจะทำยังไงต่อ ทำให้มันเป็นจริง อรชุนพูดด้วยความมุ่งมั่นกระทันหัน เราจะแฉลุงชามาและเครือข่ายเราจะแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองแล้วเราจะสร้างสิ่งที่แท้จริงจากความยุ่งเหยิงนี้ 6 เดือนถัดมาพวกเขาพยายามทำอย่างนั้นจริงๆย้ายเข้าบ้านมาลิบูของอรชุนที่มองเห็นมหาสมุทรเช้าตรู่เริ่มด้วยกาแฟบนดาดฟ้าเย็นจบด้วยศีรษะมีราพิงไหล่อรชุน ขณะที่ทั้งคู่เขียนโค้ดด้วยกันสร้างแอปที่จะปฏิวัติบริการการเงินสำหรับผู้อพยพเรื่องราวความรักของพวกเขากลายเป็นของจริงไม่ได้บันทึกเพื่อเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองแต่เพื่อตัวเอง อาหารค่ำเงียบๆทริปสุดสัปดาห์ไปโจชัวซีวิดีโอคอลพ่อแม่มีราที่ค่อยๆอบอุ่นกับลูกเขยที่น่าชื่นชม แต่สวรรค์ที่สร้างบนการหลอกลวงนั้นอยู่ได้ไม่นาน คำเรียกร้องแรกมาถึงเดือนมีนาคม 2025 ส่งผ่านข้อความเข้ารหัสพร้อมกันไปยังโทรศัพท์ทั้งคู่ค่าคุ้มครอง 50,000 ดอลลาร์คุณรู้ว่าคู่ที่ไม่จ่ายจะเป็นยังไง การประชุมจัดที่คฤหาสน์ในเบเวอร์ลีฮิลส์ที่เหมือนในหนังฮอลลีวูดสวนกว้างสระว่ายน้ำ infinity และวิวจากดาวน์ทาวน์ถึงมหาสมุทร วิกรมชายที่แนะนำตัวว่าเป็นลุงชามานั่งหลังโต๊ะกระจกสวมสูทราคา 1,000 ดอลลาร์และยิ้มที่ไม่ถึงดวงตา พวกคุณเป็นลูกค้าที่ทำกำไรดีมาก เขาพูดพร้อมเปิดภาพบนแท็บเล็ต พิธีแต่งงานสร้างคอนเทนต์การเครือข่ายเฝ้าดูทุกอย่าง 200 การแต่งงานใน 5 ปี เขาพูดอย่างสบายๆ เหมือนคุยเรื่องอากาศ 50 ล้านจากค่าธรรมเนียมบวกเบี้ยประกันต่อเนื่องจากคู่ที่ให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัวคุณเข้าใจว่ามันทำงานยังไง ขอบเขตกว้างใหญ่จนน่าตกใจเจ้าหน้าที่ไอที่รับเงินใต้โต๊ะเร่งกรีนการ์ดผู้พิพากษาตรวจคนเข้าเมืองที่ประทับตรายางใบสมัครน่าสงสัยนักการเมืองที่มองทางอื่นแลกกับเงินบริจาคแคมเปญ เครือข่ายไม่ใช่แค่ช่วยแต่งงานปลอมแต่เป็นระบบตรวจคนเข้าเมืองเงาทั้งระบบที่สร้างบนคอร์รัปชันและแบล็กเมล์ จ่าย100,000หรือทุกคนจะรู้เรื่องการจัดฉากเล็กๆของพวกคุณ วิกรมพูดพร้อมเลื่อนแท็บเล็ตที่มีข่าวแถลงการพร้อมเผยแพร่นักศึกษาบัคลีย์และนักธุรกิจเทคถูกจับข้อหาฉ้อโกงตรวจคนเข้าเมืองน่าสนใจมาก สตาร์ทอัพอรชุนมูลค่า 2 ล้านบนกระดาษแต่ส่วนใหญ่เป็นหุ้นและการคาดการณ์อนาคตการขายหุ้นเพื่อจ่ายแบล็กเมล์จะทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมา แต่การปฏิเสธดูอันตรายยิ่งกว่า จุดแตกหักมาถึงเมื่อมีราค้นพบความจริงเกี่ยวกับลูกค้าเก่าของเครือข่ายในไฟล์เข้ารหัสบนแฟลชไดรฟ์ที่เธอพบในห้องน้ำวิกรมมีสเปรดชีตชื่อ รายชื่อจบการศึกษา คู่ 4-7 คู่ที่ได้กรีนการ์ดแล้วหายตัวไปอย่างลึกลับ นักศึกษาบัคลี่ที่หายในอุบัติเหตุรถ เมื่อปีก่อนวิศวกรหนุ่มกับภรรยาที่บอกว่ากลับอินเดียหลังได้เอกสารแพทย์และครูที่ครอบครัวขาดการติดต่อหลังได้สถานะ ทุกคนเป็นลูกค้าเครือข่ายทุกคนหายไปหลังได้สถานะถูกกฎหมาย พวกเขาฆ่าทิ้ง มีรากระซิบกับอรชุนคืนนั้น พร้อมโชว์รายงานคนหายฉากอุบัติเหตุจัดฉากและใบมรณบัตรที่ชี้ไปยังข้อสรุปเดียวกัน เช้าถัดมาเจอความสยองใหม่อรชุนพบว่าหุ้นส่วนธุรกิจและเพื่อนสนิทตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยผู้ร่วมก่อตั้งสตาร์ทอัพและเป็นพยานในงานแต่งกำลังให้เงินสนับสนุนเครือข่าย ทุกการประชุมทุกบทสนทนาทุกแผนแฉล้วนถูกส่งกลับไปหาวิกรม บ้านถูกเฝ้าระวังโทรศัพท์ถูกดักเพื่อนถูกซื้อตัวกับดักกำลังปิดรอบตัวพวกเขามาหลายเดือนและพวกเขาเดินเข้าไปเองโดยเต็มใจ คำเรียกร้องสุดท้ายมาพร้อมพลิกผันใหม่วิกรมต้องการให้มีราจัดหานักเรียนสิ้นหวังเพิ่ม10 คนโดยใช้คอนเน็กชันบาร์กลีย์และเรื่องราวความสำเร็จของเธอเพื่อล่อเหยื่อใหม่ เธอต้องกลายเป็นผู้ร่วมขยายเครือข่ายอย่างแข็งขันมิฉะนั้นเธอและอรชุนจะเข้าสู่รายชื่อจบการศึกษา ขณะที่มีราจ้องสัญญาจัดหาโทรศัพท์ดังขึ้นเบอร์ไม่รู้จักรหัสระหว่างประเทศมีราเบตาเสียงพ่อของเธอแต่ตื่นตระหนกสะพรึงกลัว พื้นหลังได้ยินแม่ร้องไห้เราจับพ่อแม่คุณไว้เสียงอื่นรับโทรศัพท์คุณมี24 ชั่วโมงเซ็นสัญญาและส่งตัวแรกมาล้มเหลวแล้วพวกเขาจะเข้าสู่โปรแกรมถาวรของเรา บางครั้งความยุติธรรมต้องเปื้อนมือ วิดีโอคอลจากมุมไบมาถึง 3 นาฬิกาเวลาแคลิฟอร์เนียปลุกมีราจากการนอนหลับสงบครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์เบอร์ไม่รู้จักกระพริบ เมื่อรับสายโลกของเธอพังทลายพ่อแม่นั่งมัดกับเก้าอี้พลาสติกในห้องใต้ดินโกดังเหมือนที่ไหนสักแห่งตาซ้ายพ่อบวมปิดเลือดไหลจากแผลที่หน้าผากสารีแม่ขาดวิ่นมือมัดแน่นจนนิ้วม่วง ทั้งคู่มองกล้องตรงๆด้วยสายตาว่างโหวงของคนที่ยอมรับชะตาแล้ว 72 ชั่วโมง เสียงหลังกล้องพูดภาษาอังกฤษสำเนียงหนัก จัดหา 20 นักเรียนมาส่งพ่อแม่คุณจะจบการศึกษาเข้าสู่โปรแกรมถาวร กล้องแพนไปยังเงามืดมีร่างอื่นๆมัดและอุดปากดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว นี่ไม่ใช่แค่ขู่นี่คือตัวอย่าง ส่งตัวแรกใน 24 ชั่วโมง เสียงต่อ Campus USC คุณรู้ว่าจะหาได้ที่ไหน สายจบเหลือมีราจ้องหน้าจอดำที่สะท้อนใบหน้าตัวเองที่บิดเบี้ยวด้วยความโกรธและสิ้นหวัง อรชุนพบเธอในห้องทำงานที่บ้าน1 ชั่วโมงต่อมาล้อมรอบด้วยแล็ปท็อปและฮาร์ดไดรฟ์นิ้วเธอบินบนคีย์บอร์ดหลายตัวพร้อมกัน นักศึกษาบักลี่ผู้ใจดีหายไปกลายเป็นสิ่งที่แข็งกร้าวมุ่งมั่นอันตรายยิ่งกว่า เธอกำลังทำอะไร เขาถาม กำลังเรียนรู้วิธีฆ่าพวกมัน เธอตอบโดยไม่เงยหน้าฆ่าทั้งหมด การเปลี่ยนแปลงเป็นระบบและน่าสะพรึงกลัวอรชุนใช้ทักษะ tech และ connection สตาร์อัพจัดหาทุกอย่างที่ต้องการอุปกรณ์เฝ้าระวังการสื่อสารเข้ารหัสอาวุธที่ซื้อด้วยคริปโตในดาร์กเว็บ เขาสอนมีราฮักโทรศัพท์ติดตามรถด้วยแผ่นป้ายทะเบียนปิดการทำงานกล้องรักษาความปลอดภัย แต่การเปลี่ยนแปลงที่น่าสะพรึงที่สุดคือจิตใจผู้หญิงที่เคยเป็นลมเมื่อเหยียบบนแมงมุมโดยไม่ตั้งใจตอนนี้ศึกษาวิดีโอ YouTube เรื่องกายวิภาคและจุดกดด้วยความมุ่งมั่นเดียวกับที่เคยเขียนอัลกอริทึม เธอฝึกงัดกุญแจจนนิ้วเลือดออกท่องแผนผังคฤหัสถ์วิกรมและเรียนโกหกด้วยความจริงใจที่จะหลอกแม้แต่พ่อแม่ตัวเอง ฉันต้องกลายเป็นคนที่พวกมันไว้ใจเธออธิบายขณะย้อมผมเข้มขึ้นและฝึกสำเนียงมุมไบในกระจกคนที่หิวกระหายพอจะ ส่งเหยื่อใหม่ ตัวตนใหม่สมบูรณ์แบบ ปริยาชามา นักศึกษาปริญญาเอก USC ที่สิ้นหวังเผชิญการเนรเทศแนะนำโดยลูกค้าเก่าที่ได้กรีนการ์ดสำเร็จ ประวัติแน่นหนาสตาร์ทอัพล้มวีซ่าหมดครอบครัวกดดันและที่สำคัญที่สุดเข้าถึงนักเรียนนานาชาติหลายร้อยคนผ่านโปรแกรมวิจัย การทดสอบแรกที่สตาร์บัคใกล้ USC เธอ พบโกวิกานักศึกษาวิศวะอายุ 19 วีซ่า F1 กำลังจะหมดใน 3 เดือน การเห็นความหวังเบ่งบานในตาโกวิกา ขณะมีราประยายการแต่งงานที่ช่วยสถานะตรวจคนเข้าเมืองของตัวเองรู้สึกเหมือนกลืนแก้วแตก 20,000 ดอลลาร์ปัญหาทุกอย่างหายไป มีราได้ยินตัวเองพูดใช้คำเดียวกับที่ปริยากระซิบกับเธอเมื่อปีก่อน สามีฉันกับฉันจะแนะนำให้รู้จักคนที่ถูกต้อง โกวิกาเซ็นสัญญาเบื้องต้นบ่ายนั้นโอนเงินมัดจำ 5,000 ดอลลาร์ ขณะที่เธอมองเด็กสาวไร้เดียงสาเดินจากไปพูดโทรศัพท์กับพ่อแม่ในเดลีอย่างตื่นเต้นเรื่องทางออกของเธอ มีราสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างในตัวเธอตายไป ทุกคำโกหกที่บอกทุกนักเรียนไร้เดียงสาที่จัดหาทุกก้าวที่ลึกเข้าไปในใยแมงมุมของเครือข่ายเปลี่ยนเธอ นักศึกษาบัคลีย์ที่เคยฝันเปลี่ยนโลกด้วยเทคโนโลยีกำลังกลายเป็นปีศาจที่เธอตั้งใจจะทำลาย การแทรกซึมต้องใช้เวลา2 สัปดาห์ของการวางหลักฐานอย่างระวังมีราส่งนักเรียน3คนให้เครือข่ายแต่ละคนเชื่อว่ากำลังเข้าสู่การแต่งงานที่ถูกกฎหมาย เธอเข้าร่วมประชุมจัดหาหัวเราะมุกของวิกรมเรื่องคนฝันอเมริกันสิ้นหวังและค่อยๆได้รับการเข้าถึงวงใน การประชุมเครือข่ายประจำเดือนจัดที่คฤหาสน์วิกรมคืนวันอังคารปลายเดือนเมษายนผู้ดำเนินการ15คนเจ้าหน้าที่ไอทุจริตผู้พิพากษาตรวจคนเข้าเมืองและคู่เหยื่อใหม่6คู่ที่คิดว่ามาปฐมนิเทศ มีราสวมไม้ลับที่ปลอมเป็นนาฬิกาออกกำลังกายขณะอรชุนเฝ้าจากรถตู้เฝ้าระวังจอดห่าง3ช่วงตึก ห้องใต้ดินใต้คฤหาสน์มีสิ่งน่าสยดสยองที่หลอกหลอนมีราตลอดการศพ8คู่ในขั้นการเน่าต่างกันสิ่งของส่วนตัวจัดเรียงเหมือนถ้วยรางวัล แหวนแต่งงานแขวนจากตะขอผนังเหมือนเครื่องประดับคริสต์มาสบิดเบี้ยว แต่ที่แย่กว่าหลักฐานอาชญากรรมเก่าคือการเปิดเผยแผนอนาคตวิกรมยืนหน้าพรีเซนเทชัน PowerPoint วางแผนขยายเครือข่ายไปทุกเมืองมหาวิทยาลัยใหญ่ในอเมริกา เป้าหมาย 1,000 การแต่งงานปลอมใน2 ปีสร้างรายได้500 ล้าน เฟส 3 เริ่มเดือนหน้าวิกรมประกาศท่ามกลางเสียงปรบมือคู่ที่มีอยู่ทั้งหมดจะจบการศึกษาเพื่อเปิดทางให้สต็อกใหม่ไม่มีปลายหลวมไม่มีพยานไม่มีปัญหา พ่อแม่มีราถูกคุมในห้องกันเสียงใต้ห้องเก็บไวน์คฤหาสน์กำหนดประหารเที่ยงคืนอีกไม่ถึง3 ชั่วโมง เครือข่ายไม่เคยตั้งใจปล่อยตัวการเรียกร้องจัดหาเป็นการทดสอบและไม่ว่ามีราจะผ่านหรือไม่พ่อแม่เธอถูกกำหนดให้ตายอยู่แล้ว ขณะการประชุมดำเนินต่อด้านบนมีราส่งข้อความคำเดียวถึงอรชุนพร้อม แต่ก่อนที่เธอจะเอื้อมมีดที่ซ่อนไว้ที่ต้นขาเสียงของวิกรมตัดผ่านเสียงปรบมือเหมือนใบมีด ก่อนดำเนินพิธีจบการศึกษาคืนนี้เขาผู้สายตาจับจ้องมีราข้ามห้องที่แน่นขนาดผมขอแนะนำสมาชิกใหม่ล่าสุดทุกคนโปรดต้อนรับเจ้าหน้าที่มีราคุปตาสู่การประชุมจัดหาครั้งสุดท้ายของเธอ ห้องเงียบสนิททุกใบหน้าหันมามองเธอและมีราตระหนักว่าอีกครั้งเธอเดินเข้าสู่กับดักโดยเต็มใจ ความรักตายยากแต่การแก้แค้นอยู่ตลอดกาล เสียงปรบมือในคฤหาสน์วิกรมเงียบลงเมื่อทุกสายตาจับจ้องมีราเธอยืนนิ่งมือครึ่งทางไปยังมีดที่ซ่อนไว้ขณะรอยยิ้มของวิกรมแผ่ซ่านเหมือนพิษ เธอคิดจริงๆเหรือว่าเราไม่รู้ เขาถามเสียงมีความโหดร้ายสบายๆของคนที่เชี่ยวชาญการทรมานจิตใจ เจ้าหน้าที่ FBI มีราคุปตาบัณฑิตคอมพิวเตอร์ไซบักลี่แต่งงานกับนักธุรกิจเทคอรชุนมันโฮตราในพิธีจัดฉากเพื่อแทรกซึมปฏิบัติการเรา ห้องประตูขึ้นเมื่อยามติดอาวุธล้อมเธอแต่วิกรมยกมือให้เงียบ โปรดให้ผมเล่าให้จบมันสวยงามมากจริงๆ เขาคลิกรีโมทหน้าจอติดผนังมีชีวิตด้วยฟุตเทจเฝ้าระวังมีราและอรชุนในช่วงเวลาที่ใกล้ชิดที่สุดการวางแผนการจัดหา ทุกช่วงเวลาของภารกิจลับที่คิดว่าลับล้วนถูกดูบันทึกวิเคราะห์ ส่วนที่น่าเศร้าคือเธอเชื่อจริงๆว่าเธอกำลังช่วยพ่อแม่หน้าจอเปลี่ยนเป็นฉากถนนมุมไบเมื่อ 6 เดือนก่อนอุบัติเหตุรถศพ2ศพคลุมผ้าขาวรายงานตำรวจลงวันที่ธันวาคม 2023 เดือนเดียวกับที่มีราเข้าสู่โครงการแต่งงานปลอม พ่อแม่เธอตายในอุบัติเหตุรถขณะที่เธอกำลังวางแผนงานแต่งปลอมวิกรมพูดเบาๆทุกวิดีโอคอลทุกคำเรียกร้องไถ่ทุกคำร้องสิ้นหวังล้วนสร้างด้วยเทคโนโลยีดีเพของเรา ขาของมีราอ่อนโยนมีดหล่นลงพื้นหินอ่อนดังแกร้งขณะเธอทรุดจิตใจมึนงง ทุกอย่างวิดีโอจับตัวการขู่การจัดหาสิ้นหวังล้วนมาจากการความรักของลูกสาวต่อพ่อแม่ที่ตายไปแล้ว ยามลากอรชุนเข้ามาในห้องหน้าเลือดโชก มือมัดซิปไทไว้ข้างหลังเขามองมีราด้วยความพินาศที่เธอรู้ว่าเขาได้ยินทุกอย่าง แผนคือฆ่าตัวตาย วิกรมอธิบายเหมือนคุยเรื่องอาหารเย็น เจ้าหน้าที่ FBI และสามีถูกกดดันทางการเงิน และข้อหาฉ้อโกงตรวจคนเข้าเมืองจนฆ่ากันในอพาร์ตเมนต์เบเวอร์ลีฮิลล์น่าเศร้ามากน่าเชื่อมาก แต่วิกรมทำผิดพลาดร้ายแรงข้อหนึ่งในการเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่เขาปล่อยมีราจากข้อจำกัดสุดท้ายที่ผูกมัดเธอ ความรู้สึกผิดที่ทำให้เธอเป็นอัมพาตขอบเขตศีลธรรมที่จำกัดการกระทำความหวังสิ้นหวังที่ทำให้เธออ่อนแอทุกอย่างระเหยไปในชั่วขณะ สิ่งที่เหลือคือความโกรธที่บริสุทธิ์และมุ่งมั่น ห้องใต้ดินใต้คฤหาสน์คือห้องเชือดที่ท้าทายจินตนาการศพ8คู่ในขั้นหน้าต่างกันสิ่งของส่วนตัวจัดเรียงเหมือนถ้วยรางวัลบนชั้นโลหะ แหวนแต่งงานแขวนจากตะขอเหมือนเครื่องประดับคริสต์มาสบิดเบี้ยว แต่ท่ามกลางความสยองมีราพบอย่างอื่นอาวุธ เครือข่ายประมาทกับหลักฐานและกระจายอยู่ท่ามกลางของเหยื่อคือปืนมีดและเครื่องมือความรุนแรงอื่นที่ใช้กับคู่ก่อนๆเมื่อยามคนแรกลงมาตรวจห้องใต้ดินมีราพร้อมแล้วมีดแทกระหว่างซี่โครงก่อนเขาจะกรีดร้อง ยามคนที่สองทันควักอาวุธก่อนที่อรชุนซึ่งหลุดพันธนาการแล้วจะบิดคอด้วยมือเปล่า สิ่งที่ตามมาคือการสู้รบวิ่งไล่ทั่วคฤหาสน์ที่กลายเป็นเขาวงกตแห่งความตายสมาชิกเครือข่ายเจ้าหน้าที่ทุจริตและลูกน้องติดอาวุธสู้ตายขณะมีราและอรชุนฟันฝ่าไปสู่ชั้นหลัก ผู้หญิงที่เคยเป็นลมเมื่อเห็นเลือดตอนนี้เคลื่อนผ่านความโกลาหลด้วยความแม่นยำเหมือนศัลยแพทย์ทุกการฆ่าพาเธอเข้าใกล้วิกรม เจ้าหน้าที่ไอทุจริตที่เร่งกรีนการ์ดให้พวกเขาอ้อนวอนชีวิตขณะมีรายิงทะลุหน้าผาก ผู้พิพากษาตรวจคนเข้าเมืองที่ประทับตรายางใบสมัครฉ้อโกงหลายร้อยใบตายสำลักเลือดตัวเอง ทีละคนตัวหลักของเครือข่ายล้มลงต่อคู่ที่เปลี่ยนจากเหยื่อเป็นนักล่า วิกรมหนีผ่านลิฟต์ลับไปยังดาดฟ้าคฤหาสน์ที่เฮลิคอปเตอร์รออยู่พร้อมใบพัดหมุน นักบินกำลังยกตัวขณะมีราพุ่งออกประตูดาดฟ้าปืนที่ขโมยมามีกระสุนหมดเสื้อผ้าเปื้อนเลือด การไล่ล่าผ่านเบเวอร์ลีฮิลล์เหมือนหนังแอคชั่นมีราขโมยมอเตอร์ไซค์ซิกแซกผ่านจราจรขณะเฮลิคอปเตอร์บินต่ำเหนือศีรษะ เสียงวิกรมดังผ่านสแกนเนอร์ตำรวจขณะพยายามประสานการหนีกับผู้ติดต่อทุจริตในตำรวจ จุดจบมาถึงที่แยกซันเซ็ตกับเบเวอร์ลีไดที่สายไฟฟ้าทอดข้ามถนนเหมือนใยแมงมุม เฮลิคอปเตอร์นักบินตาพร่าด้วยไฟฉายจากรถตำรวจที่ตามมาบินต่ำเกินไปเครื่องชนสายไฟในฝนประกายไฟและตกในกองเพลิงที่สว่างไสวท้องฟ้ายามค่ำ แต่วิกรมรอด มีราพบเขา3 ชั่วโมงต่อมาใน ICU ที่ซีด้าใส่ในร่างกายไม่ 60% ยังหายใจแต่แทบไม่ไหว เธอขโมยชุดสครับและบัตรพนักงานเดินผ่านรักษาความปลอดภัยด้วยความมั่นใจของคนที่อยู่ในที่ของตัวเอง ปฏิบัติการ เขาหอบขณะเธอเข้าใกล้เตียง ลึกกว่าที่คุณรู้การเมืองในเดลีสัญญาค้ามนุษย์พันล้านฆ่าฉันแล้วคุณจะหยุดเครือข่ายจริงไม่ได้ มีระหยิบหมอนจากเก้าอี้ข้างเตียง ฉันไม่สนเครือข่ายแล้ว เธอพูดเบาๆ นี่เพื่อเด็กสาวทุกคนที่เชื่อใจคุณทุกครอบครัวที่คุณทำลายทุกความฝันที่คุณเปลี่ยนเป็นฝันร้าย เธอกดหมอนทับหน้าเขาค้างไว้ขณะมือไม่ของเขาข่วนแขนเธออย่างอ่อนแรง นี่เพื่อพ่อแม่ฉันที่ตายไปโดยเชื่อว่าลูกสาวจะมีชีวิตที่ดีกว่าในอเมริกา มอนิเตอร์หยุดเต้นพอดีกับที่เจ้าหน้าที่ FBI พุ่งเข้าประตูอาวุธ พร้อมร้องคำสั่งที่เธอไม่สนใจฟังอีกต่อไป เธอปล่อยหมอนเปื้อนเลือดและยกมือในที่สุดก็สงบสุข ราคาของการรอดคือบางครั้งทุกอย่าง ทีม Tactical FBI พบมีรานั่งข้างเตียงโรงพยาบาลของวิกรมมือเปื้อนเลือดพับบนตักจ้องมอนิเตอร์ที่หยุดเต้นด้วยสีหน้าสงบของคนที่พบความสงบในที่สุด เธอไม่ขัดขืนขณะถูกใส่กุญแจมือ ฉันฆ่าพวกมันทั้งหมด เธอพูดเบาๆ และฉันจะทำอีก หลักฐานที่เธอกับอรชุนเก็บมาเปลี่ยนการแก้แค้นส่วนตัวให้เป็นการสืบสวนฉ้อโกงตรวจคนเข้าเมืองใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ 200 กิกะไบต์ของบันทึกการเงินฟุตเทจเฝ้าระวังและภาพถ่ายเหยื่อวาดภาพคอร์รัปชันระบบที่ถึงระดับสูงสุดของรัฐบาล การไต่สวนรัฐสภาจัดภายในไม่กี่สัปดาห์ เจ้าหน้าที่รัฐ15 คนถูกจับรวมหัวหน้าไอผู้พิพากษาตรวจคนเข้าเมืองและรองผู้ช่วยรัฐมนตรี หน่วยงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรเผชิญการปรับโครงสร้างทั้งหมดเมื่อผู้แจ้งเบาะแสออกมาพร้อมเรื่องราวคอร์รัปชันระบาด สื่อวงการวุ่นวายไม่เคยมีมาก่อน นักศึกษาวีรสตรีเปิดโปงวงแต่งงานฆ่า ครองพาดหัวหลายเดือน ความเห็นสาธารณะแตกตามแนวที่คาดเดาได้ชุมชนผู้อพยพเห็นมีราเป็นวีรสตรีโศกนาฏกรรมที่ถูกระบบล้มเหลวผลักดันขณะที่บางคนประณามความรุนแรงแบบวิจิลันเต การพิจารณาคดีเริ่ม 18 เดือนต่อมาในดาวทาวน์ลอสแอนเจลิสอัยการฟ้องมีรา 12 ข้อหาฆาตกรรมขอจำคุกตลอดชีวิต ฝ่ายจำเลยสร้างคดีจากบาดแผลจิตใจและความล้มเหลวของตำรวจในการปกป้องเหยื่อ พยานที่ทรงพลังที่สุดมาจากครอบครัวเหยื่อเครือข่ายที่ให้การผ่านวิดีโอลิงแม่ที่เสียลูกสาวบรรยายลูกที่หายไปหลังได้กรีนการ์ด แต่พยานตัวละครของฝ่ายจำเลยก็ทรงพลังไม่แพ้นักเรียนที่เธอช่วยไว้บรรยายความโล่งใจที่รู้ว่าจะไม่กลายเป็นเหยื่อ หลังการให้การ 6 สัปดาห์คณะลูกขุนตัดสินมีความผิดฐานฆ่าคนตายผู้พิพากษาตัดสินจำคุก 15 ปีในเรือนจำกลางมีสิทธิ์ขอปล่อยตัวใน 8 ปี อรชุนเผชิญการเนรเทศกลับอินเดียหลังจำคุก 18 เดือนฐานฉ้อโกง ตรวจคนเข้าเมืองสตาร์ทอัพของเขาถูกยึด โดยรัฐบาลทรัพย์สินแจกจ่ายให้ครอบครัวเหยื่อ 1 ปีในการจำคุกมีราให้สัมภาษณ์ในคุกเพียงครั้งเดียว คนถามว่าฉันเสียใจที่ฆ่าพวกมันไหม เธอพูด ฉันเสียใจที่คู่ 4-7 คู่ตายก่อนจะมีคนหยุดมันฉันเสียใจที่ระบบทุจริตจนการฆาตกรรมกลายเป็นทางออกเดียว การเปลี่ยนแปลงมีสาระสำคัญการคุ้มครองนักเรียนผู้อพยพใหม่ การกำกับดูแลใบสมัครแต่งงานที่เข้มงวดขึ้น และโปรแกรมคุ้มครองพยาน เรื่องราวของเธอจุดประกายการแก้แค้นแบบวิจิลันเตทั่วประเทศ เมื่อผู้อพยพอื่นๆ ใช้ความรุนแรงแก้แค้นผู้เอารัดเอาเปรียบ โปรดิวเซอร์บอลีวูดประกาศแผนสร้างหนัง สำนักพิมพ์เสนอซื้อหนังสือเจ้าหน้าที่คุกเพิ่มการรักษาความปลอดภัย เมื่อมีรากลายเป็นคนดังในหมู่นักโทษที่เห็นเธอเป็นคนที่สู้กลับ หลังจำคุก 6 ปี มีราได้รับปล่อยตัวก่อนกำหนดพร้อมเนรเทศทันทีไปอินเดีย ที่สนามบินและอรชุนรออยู่หน้าเกตขึ้นเครื่องแกะลงและผมหงอกเสื้อผ้าบ่งบอกว่าเขาสร้างชีวิตใหม่ พวกเขาปล่อยเธอ เขาพูด เนรเทศไปอินเดียเธอจะกลับไม่ได้อีก ขณะเริ่มขึ้นเครื่องมีราหันมามองเขาน้ำตาไหล ฉันท้อง เธอกระซิบ ลูกเป็นของนายจากก่อนที่ทุกอย่างจะเกิด โลกของอรชุนพลิกคว่ำลูกของพวกเขาเติบโตในตัวผู้หญิงที่เขายังรักแต่ไม่มีวันอยู่ด้วยกันได้อีก อยู่ต่อ เขาพูดสิ้นหวัง เราจะหาทางซ่อนตัวเลี้ยงลูกด้วยกัน มีรามองเขาด้วยความเศร้าอนันต์และใช้ชีวิตเป็นผู้หลบหนีสอนลูกเราว่าการทำผิดกฎหมายยอมได้ เมื่อเพื่อจุดประสงค์ของเราฉันทำแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว เธอขึ้นเครื่องคนเดียวน้ำตาไหลพราก ขณะที่เครื่องบินยกตัวขึ้นเหนือลอสแอนเจลิส เธอกดฝ่ามือกับกระจกและกระซิบคำสัญญากับชีวิตที่กำลังเติบโตในท้อง บางครั้งความรักหมายถึงการปล่อยวางแม้ว่ามันจะฆ่าเราเองก็ตาม